น้องเฮาเนาะมื้อนี้ก็พอดี ผมผ่านมาก็เห็น อันนี้พี่น้องเฮา มาขอเลขขอเบอร์จากแม่นางตานีเนาะ ครับพี่น้องพอดีมีสี่ปีครับพี่น้อง กล้วยออกสี่ปีเนาะเพิ่นเลยมาขอโชคขอลาภนำขอเลขขอเบอร์ เอาพี่น้องเฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคันครับผม ตอนนี้เพิ่นกำลังสิจุดธูป เพื่อเสี่ยงทายเนาะหันเสียออกก็ให้เห็นสามตัวตรงๆเด้อ แม่นางตานีนี่พอดีลูกหลานสิมาขอโชคขอลาภนำได้นี่ ขอเลขขอเบอร์ให้ถึก เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ถึกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยงวดนี้สามตัวตรงๆ เป็นปีกล้วยสี่ปีครับพี่น้องออกสี่ปีเนาะกล้วยตานีครับพี่น้อง เดี๋ยว เป็นกล้วยตานีสี่ปีครับพี่น้อง ได้บ่ได้เข้าไก่ปานใดเนาะก็เบิ่งกลางๆก็ได้ตอนนี้เพิ่นก็ กำลังจุดธูปเสี่ยงทายเพื่อให้เพิ่นบอกเลขบอกเบอร์เนาะแล้วเรารอลุ้นด้วยกันครับว่าสิได้ตัวใด แม่นางตานีกับโผดลูกหลานเด้อพอได้ใส่หนี้ใส่ศีลใส่หนี้ธกสเนาะเนาะบ่าวเนาะ เออพอได้ถึงเลขถึงเบอร์บอกให้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหัวนี้ สามตัวตรงๆโลด ใส่บารมีแม่นางตานีได้นี่ ครับพี่น้องเฮา
มาลุ้นด้วยกัน
นี่ ก็เป็นกล้วยสี่ปี สี่ปีเออนี่ไรก็ สี่ปีเนาะ บอกผิดบอกถือพอบ่ใคร เข้าใจนำเนาะ ก็เลยเป็นของแปลกพี่น้องเฮาก็เลยมาขอเลขขอเบอร์ ขอโชคขอลาภนำเพิ่นแม่นางตานีเนาะ ให้ลูกหลาน มันหมานเด้อให้ได้เลขสามโตวมาขอเลขขอเบอร์นำได้นี่ ขอเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่าขอเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวเลย งวดวันที่สิบหกสิงหาเด้องวดวันที่สิบหกสิงหา ให้ได้เลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งสามตัว ให้บอกให้ชัดเจนอย่าให้ มั่วให้หยังเด้ให้ชัดเจนเลย ไปนางตานี่ก็ดี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิได้ตัวใด ตัวนี้ก็จุดถูกเสียงไทายแล้วครับพี่น้อง เราก็รอลุ้นด้วยกันครับ ว่าสิได้ตัวใดเนาะ ลูกหลานมาขอเพิงบารมีได้นี่ แม่นางตานี่ก็ดี ขอเพิงบารมีเนาะ ให้บอกเลขลูกหลานเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวเต็มๆเลย เฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเด้ ทำคลิปเป็นแนวทางครับพี่น้องเฮา เบิ่งแล้วก็พิจารณาครับ เฮ็ดคลิปเป็นแนวทางเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อพี่น้องเฮา มาขอเลขขอเบอร์ ในแม่นาง ตานีเนาะ พอดีออกสี่ปี เป็นต้นกล้วยที่ออกสี่ปีเพิ่นก็เลยมาขอเลขครับพี่น้อง เดี๋ยวเรารอลุ้นในกันครับว่าจะได้ตัวใดเนาะ เป็นต้นกล้วยสี่ปีครับพี่น้องออกปีสี่สี่ขางเลย เอาเบิ่งให้ชัดเจนเด้อพี่น้อง อ่า ก็เลยพี่น้องเฮาก็เลยมาขอโชคขอลาภในเพิ่น ผมเองบ่าวสิข้านมาพอกอะเอาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางครับ ถ้าว่าเพิ่นให้เนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังจุดธูปเสี่ยงทายอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันว่าจะได้เลขใดเนาะ เฮ็ดคลิปก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเฮ็ดคลิปเป็นแนวทางเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้อง ทำคลิปเป็นแนวทางเนาะ พอดีผมเองมาพ้อก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ โศกไผหมานมั่นครับพี่น้อง เนาะโศกไผหมานมั่นครับ ทำคลิปเป็นแนวทาง เดี๋ยวเราก็เล่าลุ้นด้วยกันครับพี่น้องว่าจะได้ตัวใด มีดอกไม้ข้างๆต้นกล้วยครับพี่น้องเออ อะ ดอกไม้ข้างๆต้นกล้วยอีก โอ้สวยงามมาก ให้โชคไปมาเด้อวันนี้ให้ลูกหลานเต็มๆเลยสามโตเลย ลูกหลานจะได้ปลดหนี้ปลดสิน เดี๋ยวมีเงินไม่ต้องใส่มีเงินซื้อปุ๋ยเนาะ อ่ะ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ออกมาแล้วครับตัวหนึ่งครับ แต่เป็นหนึ่งหรือเป็นอย่างนี่พี่น้องมาลุ้นด้วยกันมันเป็นหนึ่งบ่ ฮะเป็นหนึ่งหรือเป็นอย่างนี่ มาลุ้นด้วยกันเลขต่อไปเป็นหนึ่งบ่นี่ ตอนนี้ก็เลขหนึ่งออกมาแล้วพี่น้อง หนึ่งชัดเลย มันมาเด้ออย่าให้มั่วให้หยังเด้อแม่นางตานี่เอ้ย ให้เห็นคักๆเลย ให้ลูกหลานสามโตตรงๆเลยเด้อ พอได้ใส่หนี้ธกสปลดหนี้ปลดสินพอได้มีเงินใส่ปุ๋ย เออมาพอพอดีของบ่าวสิงคานเนาะ เฮ็ดคลิปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเด้โศกไปหมานมันเนาะ อืม ทำคลิปเป็นแนวทางโศกไปหมานมัน เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้องครับ เป็นกล้วยสี่ปีครับพี่น้อง ต้นเดียวออกสี่ปี เอาพี่น้องเฮา เลขตัวที่สองออกมาว่าท่านชัดชัดครับพี่น้อง ยังไม่ชัดเลยเลขตัวที่สอง ให้ลูกหลานชัดๆเด้อปู่เอ้ยตัวนี้แม่นางตานี่เอ้ย ให้ชัดๆเห็นคักๆเลย ใหญ่มั่วเด้ อย่าลูกหลานไปซื้อบ่ถือให้มันคักๆเลย พอได้มีเงินซื้อปุ๋ย ขอเบิงขอเพิงบารมีแม่นางตานีเนาะ อืม นี่ ให้คักๆเลย
เป็นเลขหยังวะ
ตัวสุดท้ายนะ
หนึ่ง
เป็นเลขหยังตัวสุดท้ายเลขหนึ่งอีกที่นั่น หนึ่งเก้าหนึ่งหรือหยังอ่ะ ฮะ หนึ่งเก้าหนึ่งมันบ่นั่นเบิ่งคักๆเบิ่ง ปริศนาอีกแล้วนี่
มีแต่เป็นเก้าอย่างเดียวเลย
เก้าบ่ หนึ่งเก้าหนึ่ง แม่นบ่
แม่นแม่น
หนึ่งเก้าหนึ่ง โอ้ เอาหนึ่งเก้าหนึ่งบ่ รอลุ้นด้วยกันเอาพี่น้อง ตอนนี้ขาวเหมือนแล้วครับตามความคิดของผมเนาะ ของบ่าวซึ่งข้านกับหนึ่งเก้าหนึ่งครับพี่น้อง